นาดีคืนสู่เหย้าเหล่าลูกหลาน ช่วยสืบสานการศึกษาพาสดใส แปดสิบสอง ปีพัฒนานักเรียนไทย สานสายใยศิษย์ครูทั่วทุกแดน กลับมาร่วมรำลึกผนึกแน่น จะอยู่ใกล้ไกลแสนร่วมสร้างสรรค์ จึงนัดหมายพบปะด้วยผูกพัน ด้วยสัมพันธ์ฟ้าแดงตราบนิรันดร์
และคุณธรรม ฟ้าคือความมีปัญญา
โรงเรียนบ้านนาดี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีครูสองคน นายกระหนกล่าคำ เป็นครูใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยอาศัยศาลาวัด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวบนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อาคารเรียนทรุดโทรมมาก ได้ย้ายที่เรียนไปที่วัด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบปหนึ่งซ ขนาด สาม ห้องเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้ต่อเติมอาคารเรียน โดยทุนสมทบจากคณะผู้ปกครองนักเรียน จำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เปิดขยายการศึกษาภาคบังคับ ถึงชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียน ตามแบบปหนึ่งซ จำนวน สี่ ห้องเรียน
เทิดทูนเหนือยิ่งสิ่งใด รักษาไว้ พุทธศาส
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คณะกรรมการการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น เห็นชอบให้โรงเรียน เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า และเป็นโรงเรียนในโครงการปฏิรูปการศึกษา ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน ปรับปรุงห้องปฏิบัติการทางภาษา ปรับปรุงห้องวิทยาศาสตร์และครุภัณฑ์ ปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์และอื่นๆ งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้ใช้หลักสูตรตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และมัธยมศึกษาปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพิ่มชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมัธยมศึกษาปีที่สาม
แหล่งสร้างคนเยาวชนชาติไทย พระมหากษัตริย์เทิดทูน
ปัจจุบัน โรงเรียนได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนางวิไลวรรณ ห่มขวา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน ครูและบุคลากรจำนวน สิบสี่ คน
โรงเรียนบ้านนาดี
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านนาดี ไม่เคยหยุดการพัฒนาการศึกษา ทั้งทางด้านกายภาพ ภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ ด้านนักเรียน ด้านบุคลากร ตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน
เทิดทูนเหนือยิ่งสิ่งใด รักษาไว้
งบประมาณสร้างอาคารโนนนกทา
อย่างพอเพียง สุขภาพดี มีจิตสาธารณะ
โครงการสร้างโรงอาหารขนาด สองร้อยหกสิบ ที่นั่ง
ขนานนามว่าโรงเรียนบ้านนาดี
โครงการชุมชนร่วมใจเพื่ออาหารกลางวัน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โครงการห้องคอมพิวเตอร์ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ห้องคอมพิวเตอร์ สิบเอ็ด เครื่อง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางวิไลวรรณ ห่มขวา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดี ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ไม่ใช่แค่ตัวนักเรียนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะการที่จะพัฒนาตัวนักเรียนได้ อาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ และสภาพแวดล้อม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน จะต้องพร้อมเพื่อพัฒนาลูกหลานให้มีคุณภาพสูงสุด